มีหยังกินตู้เย็นน้อยนี่
อืมมีอยู่
อืมหอมเลย
โอ้
ปิ้งโอ้ยหอมเถอะเนาะ
ลึกแท้มีนมกล่องอีกนี่พี่
กองหนึ่งอีก
อืมหอมแท้นี่
หอมกระดูกเลยถูกไหมนะกระดูกบ่มีน้ำก้อนได้ตอนเช้านะ ไปผ่าบ่
หนาวด้วย
ไปผ่าบ่มีก็เล่นกระดูกเท้า
หอมมาก
ตดน้องหลอดบ่นี่
เอื่อย ตด
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน ไก่ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอสนนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ ลงมาเยี่ยมมายามทางน้อง ส้มโอน้องหลอดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะ อ่ามานี่มาหัวน้ำน้องเพิ่นคือเก่าหั่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตาสนองก็ได้วนเวียนไปแถวนี้แหล้วเนาะ อ่า ก็ไปไกลบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยอมทาสนวนยอมเนาะเพราะว่าเฮาก็ขี่รถจักรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่า ก็คือช่วงนี้ก็ บ่มีเวียกหยังเนาะก็คือมีแต่มาดิดน้ำน้องเพิ่น อ่าแต่ก็เมื่อทาสนวนก็เลย เบิดเวียกเบิดงานแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะจังไดทางน้องสุโอเพิ่น อยู่บ่หรือว่าบ่อยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ จังไดพุ่นละเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเนาะโดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอีสายไปใส่เบิดหน่อย อืม อืมดีใจไปทางไหนเบิดอันนี้ เป็นจังปาง
มาลังบอกกันนะ
อืม
มาล้างบ้าน
บ่ เฮ็ดหยัง อ่ะสบายดีแหละ
สบายดี สบายดี
อ่ากินข้าวแล้วบ่คือนั่งนิ่งแท้
กินแล้ว
กินแล้ว
เลย
โอ้ อีหยังมาเสวยสบายนี่คือยังอยู่ที่เดิมแม่นอนบ่
นี่แหละบ่มีโอกาสสัก
โอ้ คืออยู่จุดเก่า มีไปหิวไปหอยไปทางไร
อยาก
ฮะ มีแนวเฮ็ดกินบ่
มีอยู่บ่ได้ขัวหมดน้ำมันเลิกบ่ได้ขัวบาดนี้
อืมใส่น้ำติ มีน้ำมันก็คั่วได้
อ่าก็สบายดี
อืม เฮ็ดหยัง
อ่ะ
เฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังนั่งนอนอยู่ซื่อ
บ่เฮ็ด เทิงกินข้าวเฮ็ดกินแล้วก็เทิงนอนถ่าซุเพิ่นแหละอยากหลับบาดนี้
เออ
ถ่าอันว่าสิไปส่งสการว่ะ
ส่วนสการไผ
เอากำลังสิไปส่งมาได้ไหม
อันพี่น้องเขา
บ่ายโมงก็จะไป
เออเมียปะเฒ่าลองสิมาสู่
อืม
เออคนเสียในบ้านบ่
แม่น
อืม บ่ายโมงจังไปนี่ก็สิบเอ็ดโมงเขาสิบสองโมงยังเลย
บ่ เออเพิ่นสิบสองโมงมาสู่
เดี๋ยวชัวไป
แล้วขี้ดินนะฮะนี่ยังสิแปลงแปลงแปลงหน้าบ้านแล้วสิ
เอาไปไว้ยังหลังบ้าน
ไปไว้แปลนแล้วสิเฮ็ดเทเทหน้าบ้านนะจ๊ะ
อืม
จนหมดนั้นสิแปลงสะก่อนแปลงงาม
ให้มันแปลนบ่
โดยแปลน
แปลนอัดละ
<laughs>
อืมบ่มีหยังเฮ็ด
โดย
โอ้ไก่ฮ้อนแดดอะค่ะ
หน้าปากอยู่มันหัว
ไก่ฮ้อนแดดแล้วไก่นี่
ผักเลย
อดทนเอา
ว่า
สิเบิดลมหายใจซะเนาะ
บัดนี้ตัวนี้ให้จักสิบ่บ่ฝนตกห่ำบัด
อืม
ห่างห่างตัวหนึ่ง
อืม
จะมาเสร็จเสร็จเสร็จแล้วมาตากแดดไว้เพิ่นพักโอ้ยร้อนแดด
ไปได้มานวลมาน่ะ
หือ
กินเขาอีกบ่
บ่ไม่ได้กิน
เอา
หือ
เราบ่ให้มันกินข้าว
ใช้ตันแล้วบ่ได้กินข้าวใช้ตันเลยกินบ่กินก็อิ่ม
มันกินยังซะ
เอากินน้ำ
กินน้ำตั้งเขา
มีหยังซะลาบซี้นบ่สู่แม่นวลกิน
เลยเพิ่นว่าอั่น
ต้มปลา
ต้มปลาปลาหยังน่ะปลาคอกั้ง
เพิ่นประธานแม่นวลว่า
เออ
มากินข้าวอีบ่
โอ
เพิ่นมาเอาเมื่อนะ
้ เออ
แม่นวลกินข้าวแล้วบ่
นอนกินเขาแหละ
บ่ยังบ่ได้กินรอท่าเขาเลยเมื่อยท่าหึ
เดี๋ยวนี้เมนวน นี่ซื้อมันอะโวคาโดอะโวคาโด
อาจจะห้องจะห้อง
มอคคาโลบ่
ดูเดี๋ยว
มอคคาร่ามอคคาโล
มาแต่ละก็เขาเบื่อจ้ะ
หือ
ตัวใหญ่ๆแล้วเขาเบื่อจ้ะ
อ้าวคือว่าฮู้ว่าเขาเบื่อบ่ะ
อ่ามันอาปากเลย
ปวกปะออกบ่
ลายเลยเลย
โอ้ถ้าปวกปะออกนะแม่น
แม่น
หรือว่าติดหา
บ่ติดดอกมาอยู่ดีๆมาดำตัวใหญ่
ตัวนั้นมาลำหั่นบ่
ตัว
นะ
อ้าวยามใดก็ยามนั้น
ใหญ่
เขาเบื่ออย่างเขาเบื่อหลายๆมันอาปากอ่ะ
เป็นหยังมันเห่าดุบ่
มันเห่าเลย
อืม
มันเห่าอย่างเห่า
ยังตัวน้อยบัดนี้
ตัวเนาะ
กินข้าวเก่งอยู่บ่นี่
ก็ได้
ตอนตอนมันสิไปเดี๋ยวนวล
เก่ง
บ่ได้ให้บ่เอามา
ตอนมันสิ หายแล้วมันเอว
ให้ จักมื้อให้
อากาศสิเสียเมื่อคืนนี้จากมือหายมานั่นนะว่านี่
อืม <laughs>
ยัง
ไปพังอยู่ไสเลย
ยัง
ยัง
อ้าวคือบ่ไปพัง
แรงก่อนมันยังแดดอยู่
เสียมื้อเช้านี่บ่
โอ้
แม่น
เออ
เสียแต่เมื่อ
กลางคืนคืน
คืน
เออเมื่อคืนนี้
ดูมันเหาะ
แรงก่อนเอาเออเออตลอดตัวนี้ห้องจะเนาะ
อืม
เวียนนั้นบ่ออกจากตาราง
อืมอืมอืม
เออก็อยู่ตารางมันเฮ็ดได้ได้สู้ๆมันอ้าปากอ่ะ
ลิ้นแข็งอยู่
อ้าปากเลยคนว่า
ลิ้นแข็ง
เลย
ปากมันก็หัก
มักคาโลจะได้เด้เนาะ
เลย
นั่นแหละแต่เสียดาย
ตรงใหญ่นะเอ้าคาดมันสิไปเลยอายุมันส่ำนั้น
อืม
ยังบ่ทันได้ลูกซับอืม
หืม ยังบ่ทันได้ลูกมันบ่เกี่ยวได้ลูกบ่ได้ลูกได้
อันเขาสิว่า
เบิดอายุเลย
อยู่ที่แต่หน้าบ้านเนาะ
อืม
อันอันนั้นก็มีแต่เฮ็ดให้หมาเห่าเนาะ คนอยู่ไสเจ้าก็เห่าเนาะ
โย่คนไปชนมามันก็เห่าแล้วอะสร้างว่าแนวมันเนาะชมโอ
นั่นแหละ
โดย
มา มันก็เห่ามันก็หอน
หมอนี่น้อยสีดำให้เห่าเก่งอยู่นวลเอ้ย
มันเห่าเก่งแม่มันน่ะ
บ่
เห็นคนกายก็เห่าอยู่
เก่ง
เออเนาะ
เห่าบ่หยุด โดย เห่าเก่ง แหงกระดูกเดียว
อย่าให้มันกินกระดูกนะ
กินแล้ว
เดี๋ยวมันคาคอบ่
โอ้
จอกมึงมา
ยันเป็นนั่นลำไส้เด้
จอกในหลุมมึงเดียวแม่
อืม
มันก็บ่ให้กินหัวกินอันบ่ให้กินกระดูกอันนี้
มันแหงกระดูก กระโดดสักมือ
อืม
ยังบ่หย่ำอยู่เลย มันบ่ มาใหญ่หรือมาน้อย
ยำหยังน่ะ
ยำกระดูก
กระดูกมันสิใช้
น้าตัวใหญ่มันเห็นจอกเห็นจอกในไซมึงคักๆก้อนจะว่าว่าจอกนะ
ไปเจาะ อืม
จอกก็พอจอก
จอกมันก็หมักลงไปอยู่ดินค่ะบอกฮะ ตัว
สะอาดโพดเลย
เจ็บงุมเลย ยังลงมาอยู่ดิน
เดี๋ยวจะไปล้างให้มัน เออไปไหนจะไปตั้งน้ำกิน
อืม แล้วก็ลง
อ่าแม่นบ่เจาะบ่นี่ ฮะ
มันบริแมนจอกแหงกระดูก หรอก
บ่เห็นจอกเอ้ยเว้าถูกอยู่
หึ บริแมน
จอกสีผ้าน่ะแม่นวลยังเห็น
อืม มันเห็นกระดูกคนในนะกระดูกในปากมันนะ
กระดูกใกล้จอกบ่
นี่นะ
สิว่าแม่นจ้ะ
แหละ
อ่านเห็นมันยากกันอยู่
โอ้
อันนี้ก็ทาตอบตะครบได้นี่ก็ได้
เดี๋ยวมันครบเด้ออันตรายแล้วมาครบ
เบิ่งดูอันนี้นะแม่ มา
ขาดแล้ว
นั่นแหละ
เด ในปากมันนะ
เบิ่ง
จังนั้นก็พักเรียนได้อนี่เนาะ พักเรียนนี่ไปทางใดฮะ
เซ็งแล้วคุณเซ็งแล้วคุณมันนวลจังผัก
อืมเดือนหยังเพิ่นพัก
เก่งแล้วจังพอ โอ้ย
นายว่าวันที่สิบปลาย
เดือนหน้า
โดย
โอ้คือกันเบิดนั่นแหละซะเนาะ ปิดแล้วบัดนี้เนาะ
เขาโรงเรียนเดือนเก้า
อืม ไปหาหยังเด้บัด ไปหาแหย่ไข่มดแดงบ่
โดยเก็บพื้น
อืม
ก็เผื่อสิฮอดวันที่สิบนี่วันที่หยังเลยนี่
จริงๆ
ไข่มดแดงก็แม่นมันเป็นเป้งนะบ่
อะไรว่าจะไปก็บ่พอสิได้ฮอดจักเทื่อแถวอันต้องอันปานแม่อันนะอุตสาเด้
อืม
เราไปเก็บฟืน
เออตัวดำตัวใหญ่หั่นมันเสีย
แม่น
โดย
อืม โอ้ยเนาะมีเวียกมีงานเฮ็ดเนาะสมโอ
โดย
แดดก็แดดปะโลย่างไปก็สิตายละฮ้อน
อืม เฮ็ดแต่ตอนเช้าตอนแลงเท่านั้นแหละเฮ็ดเวียกอะ
โดย
กลางเว็นเฮ็ดบ่ได้เนาะมันแดด ทั้งแดดทั้งร้อน
นึกก่อน ยังติดตามไหม มันโตยัง
อ้าวอดีดอ
มัน
เอาก็ฮ้อน
หยุดอยู่เบิ่ง
ได้อยู่อย่าหยอกมาจะเห็นปะ
มีหยังน่ะมีมัดมีเมน
หยอกอย่าหยอกมาอย่าง
เดี๋ยวคือกัน มาติดตามันเคปหน่อยค่ะ
มาติดตา
เคปน้อยๆติดตามันจะโต เอาก็ได้เอาก็ได้ โอ้ยทำไมมัน
หยอกไป
มันเชื่อมเคปออกจากตาบอกโตโตค่ะ
อ่าฮะฮะฟรีขี้ดื้อเนาะ
หอยดื้อเลย
อืม
โอ้ย อันนี้ลูกโตโต
อืม
เนี่ยยัง มันหยันอีนะมันขู่ตามันนะ
แม่บ่มาโจะมาดิ้นเด้อเนาะแม่สมอยเด้อบาด
แล้วแล้ว
โดย
เออสบายเนาะ
บไดมา
อืม
เห็ดมันน่าหลอด
ก็คือสิมีเวียกมีงานเฮ็ดแล้วแหละสมอยนะ
จับไป
โดย
โอ้ย
มือออกงานยัง
บ่ฮ้อนแดดบ่
เป็นกังปางบาดนี้เนาะ
โดยส่วนมือวานซื่น
อ
ส่วนืเข้ามาแล้วยังบ่ให้ส่วนหมดว่าสิแปลงก่อนนะแปลงแปลงแปลง
ม นั่นได้เฮือนงามแล้วแปลงตลอดจักแปลงหยังมัน บ่สมโบ
แปลงงาม
อืม
เนาะ
สปู
อืม
คือ
เฮือนสมโบงามต่างหมู่เด้เฮือนสมโบนี่
โดย
บ่คือไผได้ในบ้านเพิ่นซิมนี่
นายยังว่าว่างามเฮือนเฮือนขาน้อย
ฮะ บ่คือไผเนาะ
โดย
ก็เดี๋ยวส่งโบงาม
นายว่าว่าเฮือนคือต่างประเทศนี่
โอ้ ดีใจบ่เพิ่นชมซั่นน่ะ
โดยนายว่าขอบใจเด้อนาย
อืม ขอบใจที่ชมเนาะ
โดย
นั่น บ
อืม่อืม
ซุ่มพ่อเฒ่าอันนั้นบ่อนนั้นอยู่หั่นก็ยังบ่เห็นนะ
อืมอืมอยู่
อืม
เห็นแต่น้องหลอดไปอันเก็บฐาน
อืม หยังน่ะ
จักอย่าเฮ็ดกับหมาแล้วจังว่า
ออกจนได้
มีหยังน่ะเฮ็ด
เพื่อสิออกอย่ามาเด็ดใน
นั่นๆๆสิมาเด็ดตัวนี้ได้สิใส่ไผก็บ่ใส่ได้
ออก
มีแต่ยะแท้ มีอยู่บ่ไผ
อืม
ฮะฮะหยอกเก่งๆ
ประตูมันเฮงตาเพิ่น
เอ้ อเนาะ
หมอนั่นก็ให้มักหยอกมีผู้หยอกให้หยอกบัดนี้อย่าว่าให้มันนะหลอดคามจะดีหั่นนะ
อืม
อาชิเด
อุ้ย
จิเดจิกะปะจิเจงเออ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 
ยกแข้งยกขา
มันก็ว่ามันใส่หอด
ตกช่วงนี้มาได้ก็เมื่อยเนาะ
โดย
เมื่อยเพลีย
เฮียแล้วไปไหวลนคอยได้บัด
หอนแดด
เป็นหยังก็
แม่นบ่ ไปใหม่ลงคอยแล้ว
ไก่บ่าไม่ไหม้ร่นโคยแล้วไม่ไหม้ร่นแต่เส้น
สิปงใหม่ก็ดิบัดก็เมื่อยที่ได้ชา
<laughs> เออ ปกติมันก็มีแฮงเด้อใบไม้มันโป่งเขียวเลย
ใบใหม่ปง
มัน
นี่มันยังเมื่อย
ก็เมื่อยอีกชาผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า
มันหล่นเบิดแล้วมันกระโปรงไหม
อืม
อืม
โตโต
โดยสบายดี <laughs>
โอ้ยปวดหัวแหมฮ้อน
ทั้งร้อนทั้งแหมทั้งอ้าว อืม ได้เข้าโรงเรียนได้เนาะ
เลย
อีเหาะย่างไปได้ติ
หอน
ไกลซับ คันจ้อง เซน หัวไป
เลย
เราว่ามันสิบ่ฮ้อนนะมันมัน
อืม
คิดว่ามันสิ
ร้อนแฮง
แดดอ่อนๆคือเก่า ติดแต่ว่าดอกไม้เอามา มาหากระพัง
ดอกไม้
ไม่ก็ดิ
หากระพัง
ดอกไม้ใส
ดอกอันนั้นเด้ก็คนดอกนะ
กกยัง
โอ
แก้วดอกผัก้แก้ว
ติดอยู่
บอก
เขามีอยากพังติดเลยเด้
อืมติด อืมขุดขุมแล้วก็ รดน้ำมันก็ติด หยังล่ะอยากนอน โอ้
เกิดอีสาน
มีหยังกินตู้เย็นน้อยนี่
อืมมีอยู่
อืมหอมเลย
โอ้
ปิ้งโอ้ยหอมเถอะเนาะ
ลึกแท้มีนมกล่องอีกนี่พี่
กองหนึ่งอีก
อืมหอมแท้นี่
หอมกระดูกด้วยอยู่หันนะกระดูกบ่มีน้ำก้อนได้ตอนเช้านะ ไปผ่าบ่
หนาวด้วย
ไปผ่าบ่มีก็เล่นกระดูกเน่า
หอมมาก
ตดน้องหลอดบ่นี่
เปิดเอื่อย ตุ๊ตู้
เห็นกระดูกมันเด้
อืม
ไปผ่าบ่มาเดี๋ยว
ไปฝากมาบ่เสานี่
ไม่แบบมา
เมื่อวันไปผ่าบ่มากระดูกเลยเน่า
เลย
ก็มามากะ
อู้ โอ้ยมันเขียวแล้วบ่
คนก็กินบัดนี้นะ
บอกแล้วมันหอมคุณหน่อยวะมินทวนกันอยู่
แล้วบัดนี้
โย่
ใครยัง
จะว่าว่าหอมเนาะก็ใครเบิ่งแล้วมันยังคือหอมแต่ว่า
ต้องกระดูกเลย
มินทวนจะเกิด้
โอ ย
คือโดนน้องมาลิ
ว่าก็ไปซื้อ
ขึ้นฮอดสมองอันนี้
แล้วก็ไปซื้อมาใส่เสานี่
อื
มาเบิ่งฟ้า
ม
หมด ของมาแล้วก็ไข่ดุ กินดุไข่ดุนะน้ำก่อนนะ
ไม่กินนะ
ปลากินบ่นี่น้ำแข็งนี่
กินแล้วตกเป็นธงหรือก็กิน
กิน
อื
ใส่บริโภคมันใส่นะมันใส่ถุงยางต่างหาก
ม บ่หอมคักมันยังบ่
บ่ฮะก็มาใส่เสาดิ
โอ
มาเบิ่ง้เสามาเบิ่งเสานี่
เวลาเวลามันจุ่มลงน้ำเปื้อนก็เอามาล้าง
มีแต่น้ำมัน
ยังบ่ไปไสหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน
<laughs>
ไปเป็นลมนะลมตัวนี้เด้
พื้นอย่างไวเลย
อย่างไว้บ่ค้าน
คันนอนอยู่ก็ลุกงงแงติ
เอ อกินเสียเอือนเบิดที่ ผลึกแท้ตู้เย็นน้อยชมโอนี่
ซื้อมาใส่ถอกแต่น้ำมันนะมันออกยาก
ใครอยู่ดอกมันบ่ละลายไวน้ำแข็งกะ
เลย
อ่า
ละลายแล้วซะ
ละลายซะถือมันน้ำแข็งมันดีเออ
บ่มีไฟผ่ามันก็หอมแล้วแหละ
ขาดไฟฟ้าเนาะไฟรับ
ปะปะ ปะผ่า
ตู้ตู้เย็นห่อนเลย
ปะผ่ามือละหาแสน
อ
เนาะเนาะมือละหาแสนมือใด
ืม <laughs> ตู้เย็น มีตู้เย็นสิเฮ็ดหยังสมโอนี่
ใส่มันกินอย่างนี้แหละ
ใส่ของกินของยากโอ
เลย
โอ้ยไม่นวล
้
หายน้ำ
ตากแดดโอ้ย
กะเล่มขายเนาะ
เลย
อืม ถ้ามีตู้เย็น
มีกระเริ่มคลายก็ต้องมี
หาเลาะขายใส่กระติกใส่ซอกเลาะไป
ต้อง แมน ก็คลาย
เฮ็ดเป็นอยู่บ่กะแลม
เป็น
เป็น
เป็นอะไรกันเลย เฮ็ดได้
กระแลมซานมนะ
อืมชานม
โดย
อืม
เอานมมาก็เอาผง ผงมันมา
อืม
ก็ใส่นมนมโตเป็นน้ำค่ะเด้ไม่นอน
อืม
ของเสียวนมสมก็จะเฮ็ดเป็นบ่ได้ก็จะ
อืม หนักเห็ดดิ
หาเด็ก
ยัง ยัง
ผู้เฮ็ดเป็นบัดนี้แล้วก็บ่ได้อันนั้นบัด
เดี๋ยวรู้
หาวาบวาบอยู่ในที่เฒ่าอะ ยังใส่เบิ่งหนังดึกเลยนี่
บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งแต่หึง
เออบ่ได้เบิ่ง
เอาเป็นหยังคือบ่เบิ่ง
เมื่อเมื่อวานเนี่ยก็บ่ได้เบิ่งเมื่อวานก็ได้
มีแต่ว่า
มื้อ
ดึกเด้อพวกมึงเมื่อคืนนี้อืม
อืมอืม
บ่ได้มีหยดนังบ่ได้ไม่อยู่
นี่หนัง หนังหายบ่
ปลุกตลอดลงมาเบิ่งอันเบิ่งหมา
อ
หอื
ม
ก็เราก็เลยเปิดโทรทัศน์บัดนี้นาง
อืม
ลูกปุกปิ
ก็เรียกว่าผู้ใดเว้าหยังเพิ่นว่า
เพิ่นว่าผู้เดียวเพิ่น จักอีชังเพิ่นน่ะ
<laughs> ไปไปเอาของต้นของฝาก
โอ้ย
โอ้โต้มันยังขี้งัวมาเฮ็ดหยังอะ
ไปพักได้ไปนอนมันติดละ
อื ม
ตรงหมดละ
โอ้เฮือนกะเกียงอ้อยซ้อย รถก็ฮ้อนแดดแล้วบาดนี้
ที่หลังสุดแบบนี้เลย
บ่ตะกร้ารถฮะ
จักอันไม่นวล
เด้เด้
เนื้อ
บ่แม่นอันไปให้น้องหนึงเออนั่นแหละ
เออ
ปีโป้กับข้าวโกะ
เอาโปกับปีโป้ใจขอบใจ ดีโดดีโดดีโด
แบ่งกันกินเด้อ
เลย
ข้าวโกะปีโป้ ฝนตกแฮงบ่
โดย เมื่อวานซื่นนี่ตกแห้ง
อืม ตกแฮง
โดย
ทั้งลมทั้งฝน
โดยจนเฮือนน่ะหัว
จนเฮือนหัว
จนจนมันเขาในพักกระตูน่ะ
หัวจักปอง
หลายก่อเรือขน่อยนะเปียกเบิด เปียกครัว
อย่าพาหาวนะเฮ้ย ให้ง่วงนอนนำ <laughs>
ยังอยากหาวเนาะ
อ่ายิ่งเว้ายิ่งหาว
เอ้ามันก็อยากหาวเนาะหาวบ่ได้แหละมัน้โอ้มันก็สมัคร
โอ อืม เอามีหยังได้แม่นวลแวะเวียนมาเยี่ยมมายามมื้อนี้เด้อ
โดย
อ่าตะแดดก็แดดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาจังไดคลิปนี้ก็ลา เอฟ ซี ด้วยล่ะเด้ออ่ะสบายด
โดยสบายดีี นี่ทาทา
อ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยถือว่า โอมาลมมาดินน้ำน้องส้มโอเนาะพี่น้องเนาะขนมข้าวต้มมาฝากน้องเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยอาจังไดก่อนอื่นเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสนวนเด้อเนาะเอาจังไดคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี